เหรียญ เนื้อทองแดง ภูมิพลอดุลยเดช รัฐบาลที่เก้า ขอบเรียบ รัฐบาลไทย สิบสตางค์ พศสองพันห้าร้อย สิบสตางค์เลขหนึ่งหางยาว เป็นโลหะทองแดง